ส่วนของคุนหมิงเมืองไทยเรานะครับ ตรงนี้นะครับ บน วนอุทยาน หินงามตรงนี้นะครับ หินงามนะครับ ครับนี่คุนหมิงเมืองไทยเราครับ ดู แนวหินสวยๆนะครับ ประมาณนี้กันเลยนะครับ มาดูกับพนานะครับ แนวหินตรงนี้นะครับคุนหมิงเมืองไทยเรานะครับ ดูมุมไหนก็สวยสดงดงามนะครับ คุนหมิงเมืองไทยเรานะครับ เดี๋ยวพนาจะพามาดู ตรงนี้ใกล้ๆนะครับ ในส่วนของคุนหมิงเรานะครับ ผม ก็ประมาณนี้นะครับ ดูความงดงามของคุนหมิงเมืองไทยเรา จากเวิ้งกว้างๆตรงนี้นะครับ สถานที่ก็กว้างขวางดีนะครับ คุนหมิงเมืองไทยเรานะครับ สวยสดงดงามนะครับ สวยสดงดงามมากครับ แท่นหินนะครับ แท่งหิน ไฮไลท์ของแต่ละจุดนะครับนี่คุนหมิงเรานะครับ คุนหมิงไทยแลนด์แล้วครับ คุนหมิงไทยแลนด์แล้วเป็นภาพที่สวยสดงดงาม มากๆนะครับ ตรงนี้ ครับทาง วนอุทยานผางามนะครับ ดอยดอยหินงามครับเนาะ สรรสร้างครับสรรสร้าง ก็เข้ามาให้พวกเราได้รับชมกันครับสำหรับ การดูคุนหมิงเมืองไทยแล้วครับ อันนี้ก็หิน ชนิดต่างๆครับ หินชนิดนี้จะ กัดกร่อนมาแบบไหนพนาก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับเนาะจะเป็นแหลมๆคมมากครับตรงนี้ครับ ก็ขึ้นมาก็ระวังได้จับอาจจะบาดไม้บาดมือได้นะครับสำหรับ ก้อนหินแต่ละชนิดนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ หินชนิดต่างๆครับตรงนี้นะครับ นะครับ งดงามมากๆครับคุนหมิงเมืองไทยเรานะครับ นี่คือความภาพความงดงาม ของคุนหมิงตรงจุดจุดนี้นะครับ จุดจุดนี้นะครับพนาให้ดูนะครับเนาะ ครับความงดงามของคุนหมิง เมืองไทยเราครับผม ดูความงดงามก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวพนาพามาดูอีกจุดหนึ่งครับทางนี้พนาก็ยังไม่ได้ เดินมาดูนะครับเนาะ จับจุดตรงนั้นกันอย่างเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มยักษ์นะครับเนาะโอ้โห เคยเห็นแต่อยู่ในป่าต้นเล็กๆนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะ แถวบ้านก็เรียกมะพร้าวเต่าครับเนาะต้นเล็กๆอันนี้ต้นใหญ่มากครับสำหรับอยู่ตัวแถวป่าผักหวานครับตัวนี้จะต้นใหญ่มากครับ ครับอันนี้อีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง ของคุนหมิงตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นก้อนหินจะเป็นโพรงเป็นอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือคุนหมิงเมืองไทยเราครับผมในจุดจุดนี้นะครับ นี่จะเป็นร่มเงาหน่อยนะครับเนาะ ความงดงามคุนหมิงเมืองไทยเรา นะจุดจุดนี้นะครับ สวยสดงดงาม ดังสวรรค์สร้างนะครับดังสวรรค์สร้างให้มานะครับ ดูกันจุดนี้พนา ยังไม่ได้พา เอฟ ซี มาดูนะครับเนาะสำหรับกล้องกล้องนี้นะครับ กลับมาดูนะครับความงดงามคุนหมิงเมืองไทยเราครับ นี่แหละครับจุดไฮไลท์ ของการมาเยี่ยมชม ครับ ป่าหินงามตรงนี้นะครับ เป็นสวนหินปูนครับจะสวยสดงดงามมากๆนะจุดจุดนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับความงดงาม คุนหมิง เมืองไทยเรานะครับ คุนหมิงเมืองไทยเราครับ งดงามมากๆเลยว่าได้เลยครับ ตรงจุดจุดนี้นะครับ ก็ขึ้นมาก็สามารถขึ้นมาด้วยนั่งรถอีแต๊กชาวบ้านหรือเดินขึ้นมาเองได้นะครับ ถ้าเรา มีกำลังพอนะครับลัดเลาะมุด ทางธรรมชาติขึ้นมานะครับเนาะหลายคนก็ ก็จะนั่งอีแต๊กมานะครับ จะนั่งอีแต๊กมาก็ อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งครับเนาะแต่หลายคนก็ มุดลัดเลาะป่ามานะครับลัดเลาะป่ามาเพราะมีเส้นทางมานะครับ ศึกษาธรรมชาติเส้นนั้นนะครับ สามารถลัดเลาะเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของคุนหมิงเมืองไทยวันนี้นะครับผม ก็คงลาคลิปนี้ด้วยภาพวิวสวยๆ ของคุนหมิงเมืองไทย ของเรากันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับ ประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับ คุนหมิงเมืองไทยนะครับ ที่พนาพามา เยี่ยมชมจุดจุดนี้กันนะครับ เป็นภาพที่สวยสดงดงามมากๆจริง ๆ ครับ ผ่านไปผ่านมาเมืองเลยก็แวะขึ้นมานะครับ แวะขึ้นมาเยี่ยมชม คุนหมิงเมืองไทยเรานะครับ ในป่าหินงาม ตรงนี้นะครับให้ได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ